ตำนานของอิตานโมเมนตามตำนานบางฉบับกล่าวว่าอิตานโมเมนเกิดจากผ้าที่มีวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วแฝงอยู่ โดยผ้านี้มักจะลอยอยู่ตามถนน หรือในพื้นที่ร้างๆ และในบางครั้งจะค่อยๆโฉบลงมาแล้วพันรอบคอเหยื่อจนทำให้เหยื่อหายใจไม่ออกและตายไปในที่สุดเหยื่อมักจะเป็นคนที่เดินในที่เปลี่ยว ในเวลากลางคืน หรือคนที่โชคไม่ดีที่ไปพบมันโดยบังเอิญในบางตำนานกล่าวว่าอิตานโมเมนอาจจะมีพลังพิเศษ ในการควบคุมหรือบังคับผ้าหรือเส้นด้ายต่างๆ และมักจะใช้พลังนี้ในการพันรอบตัวคนเพื่อระจนขาดอากาศหายใจเหยื่อจะไม่สามารถขัดขืนได้ เพราะมันเหมือนกับผ้าที่เบาบางและอ่อนแอ จนทำให้ยากที่จะสังเกตว่ามันกำลังเป็นอันตราย ตำนานที่เกี่ยวข้องกับการเกิดของอิตานโมเมนบางตำนานเล่าว่ามันเกิดจากผ้าที่ถูกทิ้งร้างหรือผ้าที่เก่าแก่ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีวิญญาณขององค์ผู้หญิงที่เศร้าโศกหรือแค้นใจฝังอยู่ในนั้นเมื่อผ้านั้นตาย หรือถูกทิ้งไปมันก็ได้รับพลังชีวิตจากความคับแค้นและกลายเป็นผีที่มีพลังในการทำร้ายผู้คนในบางเวอร์ชันอื่นๆของตำนานอิตานโมเมนมันมักจะมีพฤติกรรมคล้ายกับผีที่มีเจตนาอาฆาตแค้นต่อมนุษย์ อาจจะเนื่องจากความแค้นที่ไม่ได้รับการแก้แค้น หรือเป็นผลมาจากการถูกละเลยหรือทิ้งไว้นานเกินไป